บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้า Onchada จันทรสถาพร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง บุญญะเขตตัง โลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิกเข สัพเพวะภูตา สุมาณา ภวันตุ อโถปิ สักกัจจะ สุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพ เมตตังกโรธะมนุสยาปชายะทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรคทะอัปปมตา ยังกินจิวิตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนาวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทเพนะ นิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชมนา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทคิโลปัทวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิเต โหนติ ภุสัปปมัตตา นะเต ภวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สหาวสะทัสสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิยะทัตถิกิญจิ จตุหะปาเยหิจะวิปมุตโต ชะจาภิธานานิ อทัพโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวา อทัพโพโสตัสสะปฏิชทายะ อะทัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนปะคุมเพยถาภุสิตเค คิมหานมาเสปทมัสมิงคิมเห ตถูปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานะคามิงปรณังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิง เตคินพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพันติธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง พุทธังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง สังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริต สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจจัง วุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง